เราจะพาไปเที่ยวหาดปราณบุรี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อยู่ที่รีสอร์ทที่ The Beach Village นะครับ
ใช่
อันนี้เขามีจักรยานให้ปั่นด้วย
จะพาไปปั่นจักรยานกัน
อ่า นี่ก็คือเส้นทางที่ไปชายทะเลนะครับ
จะไปชายหาด
อยู่ห่างจากรีสอร์ทประมาณ แปดร้อย เมตร
ไม่ถึงสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบ เมตรเหรอ
อืมนี่ข้างหน้าก็เป็นทะเลแล้วไม่ถึงแปดร้อย
โอเคไป
แต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ลูกค้าไม่ค่อยมานะ ลูกค้ากลัวโควิด
อันนี้จะมีวัว
วัวเยอะ
น้องวัวกินหญ้าครับ นี่
น้องอยู่
ทักทายด้วย ไป
ค่ะตอนนี้เรามาถึงหาดสามร้อยยอดแล้วนะคะ ชมวิว สวยงามไหมไปเราเดินมากันดีกว่า ที่นี่ดูเงียบสงบดีนะแต่ หาดทรายอาจจะไม่ไม่ขาวสวยเหมือนที่อื่นเนาะ
ใช่ คนน้อย
อืมคนน้อยส่วนตัว เออก็ได้อีกฟีลหนึ่งนะสวยดี เงียบ ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำเลยอะ ไม่มีม้าอะมันเป็นแบบ <laughs>
ก็ใช่ส่วนตัว
เออ
สงบดี
ป่ะเราจะพาขับไปอีกฝั่งหนึ่งที่ พนักงานรีสอร์ทบอกว่ามันจะมีที่ขายอาหารเต็มเลยนะคะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อ่ะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของหาด
ตรงนี้จะคนเยอะหน่อยนึง จะดูแบบเป็นเหมือนเป็นสวนสาธารณะสวยหน่อย
ตรงโน้นจะเป็นวิวภูเขาก็สวยนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกัน
ไปค่ะไปกัน
อันนี้ก็จะมีพื้นที่จอดรถให้นะครับ เอารถมาก็ได้ ทะเลที่นี่จะเงียบๆหน่อยนึง
เขาไม่ค่อยมาปิกนิกกันน่ะ
ไม่ค่อยพลุกพล่าน
อืม ถ้าคนที่ไม่ชอบ แบบ เขาเรียกอะไรวะ คนที่ชอบที่แบบมีที่อำนวยความสะดวกเยอะแยะ มีร้านอาหารมีอะไรก็ อาจจะไม่ปรารถนาแถวนี้
ใช่ มันจะสงบกลางคืนนี้น่าจะ
มันสงบจริงๆนี่คือพักผ่อนจริง
กลางคืนนี้น่าจะเงียบเลยอะ ใช่ วันนี้ก็มีบ้านให้เช่าเป็นหลัง
ๆใช่
เป็นหลังใหญ่เลยมาเป็นครอบครัวหลายคน
ใช่ใช่
เขาจะอยู่ติดทะเลเลย
เขาไม่ค่อยมาเล่นน้ำกันเนาะ แต่จริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเช่าบ้านตรงนี้ก็เล่นน้ำได้นะเล่นเสร็จก็กลับเข้าขึ้นมาในบ้านเลย
ใช่สะดวก
แต่ต้องซื้ออะไรมาทำกินเองนะ เพราะเนี่ยยังไม่เห็นร้านค้าเลย
อืม ก็ไปซื้อที่ตลาดแล้วก็มาปิ้งย่างอะไรกินกัน
ส่วนมากที่นี่ที่พักเขาก็จะมีครัวให้เนาะมีจานมีอะไร แบบ ให้ลูกค้าเข้ามาทำอาหารกินเองได้ ได้ไหมไหว้ครู หอมด้วยนะ
อืมข้างๆทางมีดอกไม้ด้วย
เขาเรียกอะไรนะพี่นัท
ดอกรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ไว้ไหว้ครูอืมไม่ได้เห็นต้นแบบนี้มานานมากแล้ว
สำหรับการรีวิวชายหาดขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไป